ดับลงไปเลย ก็คือพระเอกกับไอ้นางเอกกับ แคนอ่ะจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิด พอเพลงมันดับอ่ะทุกคนก็จะแบบ เหมือนเหมือนพวกนี้อาจจะจะรู้
เปลี่ยนหลอดไฟนะครับ
อาจารย์แล้วไอ้อ่ะมันเป็นเพลง Happy Birthday ร้องได้
ดีเจเดอแนวต่ำแนวสูงเอาแนวสูงกดลงกดลงได้ป่ะนะกดกดลงมาใช่ไหม
กูตื่นเต้นแทนเลยอ่ะ
โยโยโย่
แก้ชนแก้
จบจบการดูชีวิตของกู โยโย่โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก้แก้ลูก
เออเขินด้วยก็ได้นะ
สองสาม
ไอ้หกแรงนะ
เปลี่ยนท่า เอาเฮ้ยมึงจะเอาขึ้นไปไหนแล้ว สองสาม
เออโอ้ขอบใจมาก
อยากกินต้มยำ
อ่ะอ่ะถือดีๆอ่ะอ่ะอ่ะถือดีๆถือดีๆได้กินนะเปล่าถือดีๆไปไปไปถึงโต๊ะไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดินไปส่งให้ถึงโต๊ะเลย
ไม่เป็นไร กดดันไปไหม
หิวดูเคี้ยวกันแก้มตุยตุยเลย ดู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 แก้มดูแก้ม แน่นอนนะ เยี่ยม นี่นี่นี่ แต่ละคนนี่ดูสาวมั่งดูเคี้ยวกัน อืมหยับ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 สวยว่ากินอะไรกัน
ต้องกินแบบนี้
ข้าวข้าวดู
น้อยๆกับเยอะ
ดูข้าวนางเอก ข้าวนางเอกของเรานะ
ๆแล้วดูข้าวของ
ดู ไหนตักอะไรมาตักอะไรมา
ล้อเล่นอะไรไม่รู้
ตักอะไรมา โหลดเดอร์
ครับผม
เข้ากล้องหน่อยไหนตักอะไรมากินขอดูหน่อยเด็
นี่ประมาณนี้ฮะ
ไม่พอหรอกเดี๋ยวเบิ้ลเดี๋ยวเบิ้ล
ต้องเบิ้ล
ต้องเบิ้ลหนูวะ สักครู่ครับสักครู่ครับเออพี่อยากทราบความรู้สึก ของกองเนี่ยของ Sequence in My Heart เป็นไงเรารู้สึกไงบ้าง
ก็แบบ
การทำงานอะไรยังไง
แบบก็แบบคือแบบมีความสุขครับแบบ สนุกสนานครับเป็นกันเองครับพี่คือ ได้รู้จักพี่ทุกคนเลยครับ
สนุกอะไม่ไม่ซีเรียสนะกันเองกันหมดโอเคพระเอกว่าไงบ้างพระเอก
ก็เป็นกันเองครับ
เก่งไหมเล่นกับนางเอก
ก็ ไม่เก่งเท่าไหร่
นางเอกสวยปะ สวยนะสวยนะสวยยอดแล้วนี่จะไปไหนกลับบ้านเหรอ
ก็เดี๋ยวจะไป เที่ยวสวนนิดหน่อย
โอเคโอเคเดินทางดีๆนะพ่อหนุ่มเราไว้เจอกัน พี่อยากทราบความรู้สึกของ ของกองเราเนี่ย ของกองเราเนี่ย ของกอง Sequence in My Heart เนี่ย
แรกเลยเหรอ
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ตอนนี้เหรอ
เออ
ตอนนี้เพิ่งปิดกองปิดกองไปเมื่อสักแป๊บ
อ่า
เพิ่งกินข้าว
เป็นไงการถ่ายทำ
วันนี้เหรอวันนี้ไม่เหนื่อยเท่าวันที่แล้ววันที่แล้วเดินกลางแดดกลางกลางแจ้ง หมดแรงง่าย
แล้วเป็นไงเพื่อนๆนี่คือกองแรกเลยปะใช่กองแรกปะเนี่ยของของห้อง
กองแรกของห้องเรา
ของห้องใช่ไหมแล้วเป็นไงการทำงานของกอง พอได้ปะ
ก็เต็มที่ก็
ก็โอเคนะทุกคนก็เต็มที่
เต็มที่ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมแก๊งนี้ก่อนเออ ที่อยากทราบความรู้สึกของกอง Sequence in My Heart เรารู้สึกกองนี้ไงบ้าง
สนุกดีครับ
โอเคนะสนุกนะทุกคนเป็นไงทำงานเต็มที่
ครับ
อ่าขอ ขอความคิดเห็นของคนอื่นด้วยครับอ่าว่าไงว่าไงว่าไงกันบ้าง อะไรนะครับ อร่อยใช่ไหมครับ
ตังค์ไม่ออกเลยครับ
ตังค์ยังไม่ออกเลยพี่ค่ากอง
ยังตังค์
ถ้ากองยังไม่ออก
กองยังไม่ออก
ยังไม่ออกเลยเอ้ยพี่จ่ายไปแล้วด้วยพี่จ่ายไปแล้วนะ
ซูมหน้ามันเลยพี่สี่พันยังไม่จ่ายแปะด้วย
แปะแปะไว้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวก็จ่าย
คาดดำไม่ได้หน้า
อะไรนะ
คาดดำไม่ได้หน้าไม่ปิด
คาดคาดดำคาดดำอ่านี่เดี๋ยวทีมไฟว่าไงเนาะเราเหนื่อยปะเหนื่อยปะมัน
คาด
นี้อาจจะแอบหลับไปบ้างอะไรบ้าง
แต่มันเนี่ยโอเค เราอะเราว่าไง
สนุกพี่
สนุกนะครับ
ข้าวยอด ของกินโคตรเยอะเลย
อะไรนะอะไรนะ
ตอนเที่ยง
ตอนเช้าไม่อร่อย
ตอนเช้าแม่งไม่อร่อย
ไม่อร่อย
พี่กินยับ พี่กินโคตรเยอะตอนเช้า
ยับ
เราว่าไงบ้าง
ของกินเยอะมากอ่ะดีตรงนี้แหละดีตรงนี้แหละ
นะ เลือกแต่ตอนเช้าแม่งบุฟเฟ่ต์แม่งแจ๋วเนี่ยแหละพี่ชอบพี่ชอบ
ตอนเย็นก็บุฟเฟ่กินกันให้เปร
ตอนเที่ยงก็กินกันให้เป
กินแม่งให้คุ้มสี่พันอ่ะพี่
เอาให้คุ้มเอาให้คุ้มมั่ง เออพี่อยากทราบความรู้สึกของการทำงานของกอง Sequence in My Heart นะครับเป็นไงบ้างครับ
สนุกดีค่ะ
สนุกอะ สุดยอด
Production Manager บีฟเก่งมาก
เป็นไงอ่ะจัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มมาเลย
จัดเต็ม
บีฟแทบตายเวลาเหลืออีก สี่สิบห้า นาที โอ้จะช็อกเลย
จะช็อก
จะช็อก
อันนี้อิ่มยังเนี่ย
ยังค่ะ
อยากเอาให้คุ้มเอาให้คุ้มงานเลิกแล้วเหนื่อยมาเยอะ
สาวนี้อุตส่าห์แอบนอนตั้งนานไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ของเรามั่งนี่คนผมผมผมเห็นคนนี้พูดน้อยที่สุด ในกองเลยเนี่ย ความรู้สึกของเราเป็นไงมั่ง อาหารอร่อยมากตอนเช้าอ่ะตอนเช้าตอนเช้าเป็นไงอาหารตอนเช้า
เช้าก็อร่อยแต่ว่ากลางวันไม่อร่อยเป็นแม่งกินดี
ดูแก้วดูแก้วเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเคี้ยวตุ้ยเคี้ยวตุ้ย เราเราว่าไงบ้าง
เอ็กต้าเหนื่อยไหม เป็นเอ็กต้าหลายอย่าง
เป็นเอ็กต้าหลายอย่างฮะ
สนุกดี
นี่ครั้งแรกปะเนี่ยออกกองครั้งแรกปะนี่ของห้องครั้งแรกของห้องพี่ถามมาแล้วใช่ปะ
ใช่
นี่คือครั้งแรกของห้อง
ครั้งแรกของห้อง
แล้วเป็นไงทำงานมี
ก็สนุกสนุกดี
สนุกดีนะ
สนุกจนไม่รู้จะทำอะไรเลย ครั้งหนึ่งแบบเหมือนมีเพื่อนมาช่วยเยอะแยะ
ข้าวสุกี้ตักให้
ดีก็ดีนี่ดีนี่ ต่อไปครับนี่ loader นะถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็น loader loader ว่าไงบ้างครับกับกอง Sequence in My Heart ครับ
ครับผม ก็ก็ดีครับ รู้สึกว่ามาออกกองเร็วแล้วก็จบเร็ว
เหนื่อยปะเหนื่อยปะ
นอนทั้งวัน
เหนื่อยฮะเหนื่อยมากผมนึกว่า ทำงานเหนื่อยมากทั้งแบบว่าไม่ทำอะไรเลย เหมือนตอน
ผมได้รู้ถึงถึงพื้นของโรงแรม
ฝันด้วยพี่ฝันแล้วยังเสือกมาเล่าให้เพื่อนฟังด้วยนะ
นั่น
แม่งมันฝันบอกเอา เอาฝาอะไรวะโบโบโบเออฝาอะไรนะ ฝาฝา
ฝาอะไรฝาอะไรนะ
โบไปต้มสุกี้ ต้มสุกี้คนปัญญาอ่อนเลย
ไม่รู้ว่าไม่รู้
นี่ไปไปไปเราเราเราไปบูมบ้างเรียกเรียกเฮ้ยบูมยกยกยกบูมบ้างไงยกบูม
โอ้เมื่อยมากพี่
เมื่อยเมื่อยอ่ะแต่ได้อยู่นะ
ได้อยู่
แล้วเป็นไงเพื่อนๆก็ทำงานกันโอเคนะไม่น่ามีปัญหานะ ถ้าอย่างถ้าเกิดกองเป็นอย่างนี้นี่อยู่กันได้อีกยาวใช่ปะ
โอ้ยันแปดปีเลย
ทำเรียนแปดปีเลยเหรอ
ไม่อะแต่กูไม่อยู่อยู่
นี่ดีกว่าเดี๋ยวพาไปตัวทีเด็ดพูดพูดทั้งวัน พูดทั้งวันนะคนนี้ จะเป็นต่อมต่อมจะเป็น ต่อมทอมซินอักเสบอ่ะเป็นไงตอนนี้ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วพอได้กินก็รู้สึกดีขึ้น
อืมอาหารอร่อย
เป็นจริงเหรอยังไม่รู้เลย
ไม่เป็นหรอกเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายงานเสร็จแล้วเป็นไงแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ใจเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะหายเหนื่อยไม่ถูกบีบเหลือเหลือตัดต่อ
ตัดต่อไม่ถูกบีบแล้ว
ไหนไหนใคร
ไม่ถูกบีบจากโปรอะไรนะโปรอะไร production manager
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องฟังใส่ headphone นะ
ใช่ใช่โดนบีบตลอด
มาตลอดตัวขยายเสียงเนี่ยคนเนี้ย แล้วเราอะเราไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ที่อยากทราบความรู้สึกของการทำงานของกอง Sequence in My Heart ครับผมเป็นไงบ้างครับผม
สนุกมากค่ะอาหารอร่อยทุกมื้อเลย
อาหารอร่อยแม่งก็พูดเหมือนกันหมดเลยว่ะกองนี้แม่งชอบกินนี่ว่ะ อะไรกันวะ
งานเงินไม่สนใจ
อะไรอะไรนะงานงานไม่สนใจอาหารอร่อยอะ
สอนสอนงานสนแต่อาหาร
เฮ้ยแต่ก็ทำ
นางเอกด้วย
ขอบคุณนางเอก
นางเอกน่ารักมากเลยเรื่องนี้
นางเอกนางเอกว่าไงบ้างครับกับกับการทำงานกับกอง Sequence in My Heart ครับ
กำลังกิน
ดูเดี๋ยวเคี้ยวตุ้ยเลย เคี้ยวตุ้ยเคี้ยวตุ้ย ความความรู้สึกการทำงานของกอง Sequence in My Heart ครับเป็นไงบ้างครับ
ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ ทำทุกอย่างค่ะ เพื่อนๆพี่น่ารักทุกคนเลยค่ะ take care ดีเลี้ยงดีค่ะ
เลี้ยงดีนะเป็นไงเก่งมาก
ไม่ค่ะขนาดเพิ่งพอดีเป็นเพื่อนเพื่อนไอซ์ไงแต่ว่าเพิ่งมารู้จักเพื่อนในที่นี่แหละแบบ
ก็ได้รู้จักอีกหลายคนเนาะ
เลยค่ะ
เดี๋ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ดีกว่าเพื่อนที่มหาลัยเยอะ
อืมนี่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 ผู้
เฮ้ยเอาเทปไปให้เพื่อนที่มหาลัย
ผู้ ผู้กำกับบ้างผู้กำกับอ่ะผู้